นี่สวัสดีครับอุ้ยนี่ มาจากเชียงใหม่เลยพี่
ครับลงมาเอาของลงมาเมื่อคืนขึ้นกระหล่ำปีมาจาก
เชียงใหม่นี่
เชียงใหม่
อู้
เอามาลงที่หนองคาย ลงเรียบร้อยก็วิ่งกลับ จะกลับบ้าน
บ้านอยู่ไหนอ่ะ
ช่วงเขาที่เอาหน่อมะพร้าวมาให้เสียผม
ฮะ
ที่เคยเอาหน่อมะพร้าวมาลงที่บ้านเสีย
บอ
ใช่ไหมจำได้ไหม
จำได้ต้นมะพร้าวนะ
ใช่หน่อมะพร้าวอ่ะ
ครับ โอ้
ไปแล้วครับหยุดแล้วผมกลับบ้าน
จะไปเชียงรายจะให้ไปดูรถให้หน่อย
รถไร
มังกรทอง
มังกรทอง
เอาแล้วเดี๋ยวเราแบ่งเลยแบ่งครึ่งเลยครับ
แบ่งครึ่ง
แบ่งอย่างละครึ่งเลย
อันนี้ดอกมีดอกนี่
เนี่ยดอกกระหล่ำครับ
พี่เอาถุงมาเร็ว ถุง มา
ผู้เอเขาก็สั่งหน่อมะพร้าวแต่ว่าไม่รู้แกเอาแบบไหน แกสั่งนานแล้วแหละ
มีไหม ช่วงนี้
ผมก็ งวดแล้วผมมาไม่เจอเสียเจอแต่ครูเอ
บอ
ผมมาทิ้งแล้ว
ครับ
ผมมาลงของที่มาขึ้นแตงโมที่ไอ้ สุรินทร์ปราสาท
ครับ
แล้วผมก็มานี่แวะมา
อ๋อ โอ้ยเอาถุงเอากาละมังมาเลยวะ ใส่ผักพี่ไม่ได้ใส่ปลา
ก็ไม่มีถุง
เอาใส่เลยจับใส่
นี่ผมไม่ต้องเข้าไปผมยังจำทางเข้าบ้านไม่ได้อยู่ยังนึกอยู่
ใช่ไหม ผมจะไปประโคนชัย
โอ้อันนี้กินแต่ดอกใช่ไหม
ใช่ใช่
เดียวเหรอ
ใช่กินแต่ดอก
เอาใส่ใส่
แพงนะนี่
นี่นะ
อันนี้ก็แพง
โอ้ สดๆเลยได้นี่
ใช่ครับ
อีก หนึ่งนี่ก็หนึ่งหัวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เออสามหัวสามหัว ไป
นี่ไงแบ่งไงขายไง
ไม่ได้ขายเอามาให้เจีย
มา
ทางผ่านประจำ
ทางผ่าน อันนี้ พอดีเลย
มีหมูนี่หมูป่านะ
อ่ะอันนี้มันกินได้ไหม
ไม่ได้
ส่วนมากไม่กินเนาะ
กินแต่ดอกมันครับ
อ๋อ
ดอกผัดน้ำมันผัด
เขาเรียกอะไรนะ
ดอกกระหล่ำ
กะหล่ำ
ลำดอกนี่ผัด
มอคคอรี่เหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไปอีก
อีก
ไปปอง
ผมจะไปชลบุรีนี่
ฮะ
ผมจะไปชลบุรี
ไปชลบุรีต่อป่ะ
ครับลงไปชลบุรี
เอาเหรอ
พอยัง
ยกไป
เสร็จแล้วพอยัง
เอออันนี้กี่อันนี่
ปิดนะ
เสี่ยง เออพอแล้ว
นี่อันนี้เอาอีกคน
นี่เอามาอีกก็ได้นี่แบ่งปลาชาติด้วย
นี่ได้ไหม
เออ นี่
โอ้ แกะไปแกะมาเนี่ยเหลือมีครึ่งนึงนะ
ใช่
เหลืออยู่
พุ่นในรถก็มีอีกพุ่นกระลำเอา
โอ้
เราถือ
เราจะให้อะไรล่ะเอาน้ำไปกินน้ำป่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย
เอาน้ำไปกินไหมพี่เอากาแฟ
กาแฟ
เอาไหม
กาแฟได้อยู่
เออกาแฟ
ไม่ใช่ไปเอาเลยไปสั่งเลย
กาแฟ
กินอะไร เอาอะไรเอาอะไร
กาแฟร้อนครับ
กาแฟอะไร
กาแฟร้อนนะ
เย็นไหม
ธรรมดากาแฟธรรมดากาแฟโบราณอ่ะ
กาแฟร้อนมีไหม เอากาแฟร้อน
นานๆแล้วมาเจอ แต่ผมก็มาบ่อยครับ ตอนนี้แตงโมสุรินทร์ออกเยอะอยู่แตงโม
แล้ว บอ
ชุมพล
วิ่งสายยาวเลยเนาะ
คันเก่าคืนซากไปแล้ว
ฮะ
คันเก่าที่เสียติดสติ๊กเกอร์ให้อ่ะ
อันนั้นรถคันรุ่นไหน
รีโว
รีโว่ป่ะ
คืนซากไปแล้ว
โอ้ เป็น
ลงตกเขาไม่สอด
โอ้ ใครขับ
ผมนี่นะ
ไม่เป็นไรเหรอ
ตรงนั้นเป็นไร
โอ้ รถหนักไหม
นี่คันที่สามแล้วนี่
นี่นะ
คืนซากสองคันแล้วอันนี้คันที่สาม
โอ้โหรถหนักไหมอ่ะ
หนักทั้งคู่อ่ะ
โอ้
ด่วน ทุกวันนี้ไม่มีด่วนแล้ว
โอ้โห
เมื่อวานก็เกือบยางระเบิดนี่
ยอดเลยพี่ แล้วยางมันใหม่ไหม
ยางยังดีอยู่เลยมันวิ่งกลางวันแล้ว
โอ้โห
เสียของหมดยางดีๆระเบิดแต่มันไม่ถึงระเบิดอันนี้มันบวม บวมข้างใน
อันนี้อะไรมิชลินเหรอ
มิชลิน
ใช้ในมิชลินเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ นี่ผมเห็นคนแล้วนี่สุดยอดเลยรถเนี่ย <laughs> กี่ตันนะ
เมื่อคืนมา4 ตัน 5
ฮะ
4 ตัน 5เมื่อคืนกำลัง
เฉพาะของนี่นะ
ของเดียว
โอ้ย ขนปั่นหกล้อเลยอ่ะ โอ้โห
4 ตัน 5 4 ตัน 7
แล้วไม้นี่ไว้ทำอะไร
ไม่ต้องเวลาขึ้นของรองชั้นล่าง
อ๋อ โอ้ย
นี่ใส่ยางอะไรมา
โอ้
บ้านเสียท็อปไปบ่อยผม
ใช่ไหมผ่านตรงนั้นใช่ไหม
ผ่านบ่อยเพราะเวลาลงมาจากเหนือมันต้องผ่านเข้า สุรินทร์สารคามใช่ไหม
ครับ
เข้าอุบล
อืม
แต่ขากลับก็จะกลับทางนี้เนี่ย ถ้าไม่มืดผมก็จะเข้า
นี่จะไปไหนต่อ
ไปชลบุรี
ชลบุรีก็ไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
สระแก้ว
สระแก้ว
อืม โอ้โห
โอ้ยอันนั้นเลิกเหล้าแล้วเหรออ้วนแล้วนะ
ฮะ
อ้วนแล้วน่ะ
ยังกินอยู่
กินไหมผมเลี้ยงเขาเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ให้ผักแล้วให้นี่แล้วมีแต่ผมด้วยต้องเลี้ยงนี่ นี่ปลาเอากาแฟมาให้แล้ว
ผมครับ ชิมเลย อ๋อชิมดิชิมด้วยเหรอ อุ้ยขม น้ำตาลใส่หน่อยได้ไหม
เอาน้ำตาลไหม
ผมเพื่อนครับ
เจอกาแฟดำแล้วเนี่ย อันนี้3,000เหรอ
3,000ครับ อันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่
อืม เอาแล้วทำไมมานี่จะไปไหน
ผมวิ่งเลยไปแล้วผมจำรถได้ เมื่อกลางวันผมดูคลิปอยู่
อ๋อ มาจากโน่น
ใช่
อ๋อแล้วก็กลับมานี่เลยเห็นรถอยู่ตรงนี้
ผมดูคลิปที่ว่าไปดูแบบส้มลายอ่ะ
ครับ
แล้วก็ผมก็วนรถวิ่งผ่านแล้วก็เอ้าผมก็วนรถกลับมาผมไม่ต้องเข้าบ้านไง
อ๋อ อ๋อ ยังว่าอยู่ทำไมรู้ว่าผมอยู่นี่ ง่วงก็จอดเด้อพี่ อย่าฝืนนะ
ง่วงเมื่อคืนเมื่อวานง่วงลงน้ำหนาวเมื่อวานลงเขาน้ำหนาวเบรกไม่
โอ้ สุดยอดแล้ว ชีวิต วัยรุ่นเส้นได้ครับ
เมื่อคืนฝนตกเยอะเนาะ
ไม่ตก
โอ้มองดูรถสภาพรถผมมั่ง
ไม่ตกที่ไหนล่ะดูแห้งเย็น
ดูสภาพรถผมมั่งนี่
คนไทยตก
วันนี้
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
คลื่น
ตกแรงไหม
น้ำได้เลยเปียกเลย
บอก
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์แล้วก็ยโสเมื่อวานเมื่อคืนตกมองไม่เห็นทางเลย
โอ้ย
ต้องเป๊ะดูสภาพรถผม
มันน่าจะตกนี่บ้างเนาะ
บ้านกวนไม่ตกเลย
อืม
มีแต่คนจัน มีแต่คนจัน เลยไม่ตก นี่เรามาอยู่บ้านกวนฝนไม่ตกเลย โอ
จะตกเหมือนในคำเขื่อนแก้วดูข่าวเมื่อเช้าอู้น่ากลัวเลยอะ
้ อ้อมไปนู่นอ้อมอ้อมอ้อม
เมื่อวานผม ลงเขาน้ำหนาวอ่ะ ผมลงตอนช่วงเย็นใช่ไหม แล้วผมมาตกอ่ะแล้วไม้มันล้มอ่ะ จังหวะว่ารถพวกผมจะผ่านกันพอดีนะสามคันเราวิ่งผ่านไม้ล้มข้างหลังตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้ อันตราย
วิ่งเหนือวิ่งตลาดไทยด้วย
ไปทั่วประเทศครับ
อ๋อ
ตอนนี้จริงๆแล้ววันนี้ผมมีขึ้นแตงโมนะที่สุรินทร์อ่ะ
เอ้า
ที่ชุมพลบุรีน่ะ
เรารับจ้างไหมครับผมเรามีหน้าที่รับจ้างเลย
ใช่กินข้าวเที่ยวเดียว
อ๋อ
มันมีงานให้ตลอดเลย
เราหางานเองไงบอยร้อยเมียก็วิ่งอยู่ด้วยกันกับผมเนี่ย
ตอนนี้นะ
บอยเจอตลาดไทย
บอ
แล้ววิ่
โอ้
บอยก็สีนี้แหละบอย
ง
ที่นี่แหละ
บางคนวิ่งอาหารทะเลเนาะ
อาหารทะเลมันด่วนเกิน
เราสั่ง ใช่เขาสั่งเส้นนี้มา
โอ้งานด่วนเชียง
อาหารทะเลที่แบบด่วนแบบ
ศูนย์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  ศูนย์ศูนย์ศูนย์พันร้าน
ด่วนหูตูบ่ะด่วนแบบล้อหลังแทบแซงล้อหน้าแล้วไม่ไหวเรา
โอ้
ด่วนตลาดทะเลครับ
อันตรายเนาะ เออ
ที่เขาขายของเราต้องไปให้ทันแม่ค้าขายของเวลานี้เวลานี้เป๊ะ
อืม
ด่วนคืนก็ไม่ไหว
4 ตันพี่ คนของ4 ตันผักเนี่ย
4 ตัน 5ครับ
โอ้
จานนะ
ได้อาเลย
ไม่เกี่ยว
เราเอาไหมจาน
ไม่เกี่ยว
โอ้
ไม่เกี่ยว
โอ้เจอตำรวจ
เราไม่ต้องเข้าน้ำหนักไม่ต้องเข้าแต่ช่างไม่ต้องอะไร
โอ้
เจอตำรวจเอาไหม
ไม่เอา
ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับ โอ้ พี่เกเคยเอาต้นมะพร้าวมาให้ครับ เดินทางปลอดภัยเด้อ
เออพาไป
ง่วงก็จอดเด้อ
นอนบ้านดิ
ฮะ ไป เฮ้ยแล้วเอาผัก ใส่รถวะ
ยัง
ยังเลย
ที่ไหน
เอาที่ใส่ล่ะ โอ้ป๋าจะยักยอกเอาคนเดียวเลยเฮ้ย
นู่น
โอ้
เอานึกว่าแบ่งให้หมด
ฮะ
ให้หยิบเอา ฮะ
ให้หยิบเอา
อ๋อ
ก็แบ่งกันคนละครึ่ง
นู่น
ก็หยิบมาใส่แล้วก็แบ่งกันคนละครึ่ง ไหน นี่ใส่หน้ารถเลย เดี๋ยวเปิดประตูก่อน เดี๋ยวเอามอไซค์ไปส่งจานชูก่อนมืดแล้ว ขอบคุณมากครับพี่ครับ โอ้ แวะเอาผักมาให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ วางนี่เลย
ใส่ไข่ไหม
พอดีเลยได้ ชูผัดด้วย
ผัดใส่ไข่เลย
นั่นแหละ
คนละสองหัวโอ้นึกว่าเขายกถุงให้เลย
บอ